ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งการดูดวงวันนี้ของเราเป็นการดูแบบ random นะครับ เป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ สิ่งดีๆ และข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับ สิ่งดีๆ และข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ Justice ไพ่แห่งความยุติธรรม คุณจะได้สิ่งที่ควรได้ เออ หลายท่านรอคอยอะไรอยู่มีโอกาสสมหวังนะครับ สี่เหรียญ Four of Pentacles ช่วงเวลาดีของการเก็บออมเงินทองแบบนี้นะครับ หรือจะสะสมเงินทองเพื่อไว้ซื้อจับจ่ายใช้สอยสิ่งใดก็สามารถทำได้นะครับ สองถ้วย Two of Cups โอ้ ไม่ธรรมดา เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆไพ่เนื้อคู่ไพ่กัลยาณมิตรออกมาขนาดนี้นะครับ เออ จะเจอคนดีคนน่าสนใจหรือเจอเนื้อคู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะ หกไม้เท้า Six of Wands ข่าวดีจริงด้วย ไพ่แห่งชัยชนะออกมากันเห็นเห็นนะครับ เออ แล้วก็ อืม โอ้เจ็ดดาบ Seven of Swords มีโอกาสคลี่คลายปัญหาได้นะ อ่า The Lovers โอ้โห เมื่อกี้มีสองถ้วยแล้ว The Lovers ยังออกมาอีกไพ่คู่รัก อ่า ความรักความสัมพันธ์จะดีด้วยนะเนี่ย อืม เด็กถือถ้วย Page of Cups การเริ่มต้นใหม่บางสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มีโอกาสได้ก็เช่นกันนะครับ อัศวินไม้เท้า Knight of Wands ถ้าคุณลำบากอยู่หรือกำลังเหนื่อยๆอยู่ท้อๆใจอยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือได้ที่ปรึกษาดี เออ โอ้โหสามเหรียญ Three of Pentacles จุดเริ่มต้นที่ดีของการทำงานใหม่ในบางท่าน หรือการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆใดๆก็แล้วแต่นะครับ การพูดคุยที่จะเกิดผลประโยชน์ที่ดีร่วมกันกับใครก็แล้วแต่ก็ได้ทั้งนั้นเลย แล้วก็โอ้โห ราชินีถ้วย Queen of Cups คุณจะเป็นที่รักของคนทั่วไปนะ โอเค มาขยายความกันนะวันนี้ สิ่งดีๆและข่าวดีของคุณนะ สิ่งดีๆและข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เริ่มจากใบแรกมาเลยก็ได้ความยุติธรรมเลยนะ ได้ความยุติธรรมตีความได้ว่า ถ้าคุณกำลังรอคอยความยุติธรรมอยู่คุณจะได้ ถ้าคุณรอคอยสิ่งใดอยู่คุณจะได้ และถ้าคุณอยากได้อะไรที่คู่ควรกับตัวคุณ คุณจะได้เช่นกันทำนายได้ว่าคุณจะได้สิ่งที่คู่ควรไม่ว่าคุณจะกำลังรอคอยอะไรอยู่นะครับ การงานการเงินชีวิตส่วนตัวการคลี่คลายปัญหาแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับท่านที่อยากจะเริ่มเก็บออมเงินบางทีที่ผ่านมารับซ้ายจ่ายขวาเก็บเงินไม่อยู่อะไรแบบนี้ นับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะเริ่มเก็บเงินได้มากขึ้น เริ่มเรียกว่าเก็บหอมรอมริบได้ หรือแม้แต่บางท่านที่อยากจะสะสมเงินทุนเพื่อลงทุนทำกิจการส่วนตัว หรือเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถอะไรแบบนี้คุณจะเริ่มต้นได้นะครับ หรือบางท่านที่เริ่มต้นมาสักระยะหนึ่งแล้วท่านจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ นอกจากการงานการเงินดีมีโอกาสสมหวังแล้วดวงความรักความสัมพันธ์ยังดีไพ่วันนี้ไม่ธรรมดามีทั้งสองถ้วยออกมาพร้อมกับ The Lovers คุณจะเป็นที่รักของผู้คนทั่วไปเลยนะครับ และในทางความเชื่อ The Lovers นี้ไม่ใช่แค่เป็นที่รักของคนทั่วไป ยังเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยนะครับนะ โชคดีนะคนโสดมีโอกาสเจอคู่ ส่วนคนมีคู่เรียกว่ายังมีความสุขดีอยู่ได้ หรือแม้แต่คนมีคู่บางท่านยังคงมีเสน่ห์เหลือล้นอาจจะมีคนเข้ามาจีบเพิ่ม อย่าได้หวั่นไหวนะครับ ประมาณนี้ตามมาด้วยไพ่แห่งชัยชนะ หก ไม้เท้า Six of Wands คุณคิดหวังสิ่งใดกระทำการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก สร้างเหตุไว้ดีผลย่อมดีนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้เริ่มท่านที่รีรีรอรออยู่กำลังลังเลว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีไหม ขอให้ลงมือทำได้เลยเชื่อในสัญชาตญาณเชื่อในความสามารถของคุณนะ คุณเป็นคนมีความสามารถ เพียงแต่ว่าบางท่านอาจจะขาดความมั่นใจไปสักหน่อย ไม่กล้าริเริ่มไม่กล้าลงมือทำขอให้ลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ถูกที่ควรจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณอย่างแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ แล้วถ้าหากคุณมีปัญหาใดๆอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวปัญหากับผู้คนใครทำอะไรลับหลังคุณไว้ คุณจะได้รู้ที่มาของปัญหาเหล่านั้น ความลับทั้งหลายที่ใครทำลับหลังคุณจะแตกออกมาทำให้คุณรู้ว่าใครคิดดีกับคุณใครคิดไม่ดีกับคุณมิตรคนไหนแท้มิตรคนไหนเทียมอะไรแบบนี้ คุณจะได้รับรู้ในที่สุดและปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปเอง คนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อจะพ้นทางไปเองคุณจะเหลือแต่มิตรที่ดีเท่านั้น ย้ำว่าคุณจะเป็นที่รักของคนทั่วไปรวมถึงเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเป็นอย่างดีนะครับ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะท้อแท้บ้างในบางท่านแต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ดังกล่าวไปแล้วว่าปัญหามันมีโอกาสคลี่คลายได้ แล้วก็สิ่งที่คุณคาดหวังอยู่จะมีคนเข้ามาช่วยนะ คนเข้ามาช่วยอาจจะไม่ได้เยอะมากมายถึงขั้นเข้ามา support อะไรมากมายเพียงแต่ว่าถ้าคุณเหนื่อยกับการคิดคนเดียวทำคนเดียวมีโอกาสได้เพื่อนคู่คิดได้มิตรคู่ใจได้หุ้นส่วนดีหรือได้บริวารที่ดีก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่คุณจะไม่ เดินลำพังอีกต่อไปนะครับจะมีคนเข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือไม่ทางตรงก็ทางอ้อมอาจจะได้หุ้นส่วนเพิ่มได้บริวารเพิ่มดังกล่าวหรือแม้แต่ได้ที่ปรึกษาที่ดีแบบนี้นะครับ ท่านที่คิดจะเริ่มกิจการใดๆเริ่มงานใดๆเปลี่ยนงานใหม่หรือสร้างงานเองแบบนี้คนที่อยากออกมาทำงานอิสระถ้ามีความพร้อมพอสมควรประมาณหนึ่งสามารถเริ่มได้เลยนะไม่ต้องรอให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้ารอพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้ทำสักทีอาจจะใช้เวลาว่างในวันหยุดค่อยๆทยอยทำควบควบคู่ไปกับงานประจำก็ได้บางท่านถ้ามีงานประจำอยากทำงานอิสระก็เอางานอิสระมาทำในเวลาว่างแล้วดูว่ามันเติบโตได้แค่ไหนอย่างไรถ้างานอิสระเติบโตแซงหน้างานประจำเมื่อไหร่ค่อยลาออกมาทำเองก็ยังได้นะครับหรือบางท่านที่ทำงานอิสระเบื่อแล้วอยากเข้าระบบไปทำงานประจำก็สามารถทำได้เช่นกันช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อการเติบโตเจริญก้าวหน้าของตัวคุณเองนะครับ และแน่นอนว่าใบนี้ออกมาคุณเป็นที่รักของใครต่อหลายคนเรียกว่ามีดวงเสน่ห์เมตตามหานิยมถ้าคุณผู้หญิงก็โอ้โหหัวบันไดไม่แห้งคนจีบตรึมใครๆก็อยากเข้ามาหาคุณถ้าทำงานก็มีคนอยากมาเกี่ยวข้องด้วยถ้าค้าขายก็เรียกว่าขายดิบขายดีคนอยากมาอุดหนุนอะไรแบบนี้ถ้าคุณผู้ชายมาดูได้ใบนี้คุณมีโอกาสมีดวงนารีอุปถัมภ์หรือเจอคุณสุภาพสตรีที่น่ารักมาเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจได้เช่นกันใบนี้ในพลังงานรวมยังไงก็แล้วแต่ก็ถือว่าดีคุณเป็นที่รักของคนทั่วไปนะครับและอย่าลืม The Lovers นะไม่ใช่เป็นแค่ที่รักของคนทั่วไปเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยและยังมีดวงเนื้อคู่ย้อนกลับมาที่ใบสองถ้วยคนโสดมีโอกาสเจอคู่สูงมากถ้าจะให้กะระยะเวลาให้จากการดูไพ่ปกติพลังงานรวมนะครับการดูพลังงานรวมแบบนี้สามารถมีความคลาดเคลื่อนทางเวลาได้แต่ถ้าจะให้ประเมินเวลาโดยประมาณนะก็อยู่ในช่วงอย่างเร็ว หนึ่งถึงสองถึงสาม เดือนอย่างช้า หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีอยู่ในช่วงเนี้ยที่สิ่งดีๆเหล่านี้มีโอกาสเกิดขึ้นถ้าคุณอยากให้เกิดขึ้นเร็วๆคุณก็ตั้งอกตั้งใจทำคุณงามความดีขอให้มีความเชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ทำใจสบายๆเข้าไว้ยิ่งใจสบายยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆนะครับคนเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเมื่อเราใจสบายคิดดีทำดีถ้าเราเครียดเมื่อไหร่หรือไปกังวลล่วงหน้าหรือแม้แต่เผลอไปคิดร้ายใครเมื่อไหร่มันจะเป็นการขัดลาภตัวเองนะอันนี้ขออนุญาตแนะนำไว้นะครับประมาณนี้ข่าวดีและสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ก็ดังกล่าวนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่อย่างไรขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห Strength ออกมาเห็นเห็นไพ่น่ารักใบนี้หญิงสาวแกร่งกับสิงโตเปิดกันเห็นเห็น ทำนายได้ว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับในเรื่องชีวิตการงานการเงินหรือชีวิตส่วนตัวใดๆเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายคลี่คลายปัญหาได้ส่วนถ้าเป็นในเรื่องความสัมพันธ์คุณจะได้คนดีรักคุณมากดูแลคุณดีแล้วก็จะเรียกว่าอย่างน้อยที่สุดจะได้มิตรที่ดีนะไม่ว่าคุณกับเขาจะคบหากันในสถานะอะไรคุณกับเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนประมาณนี้ชีวิตที่ดีที่รุ่งเรืองมาแล้วนะครับรับไว้นะโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ